สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Mommy Kook นะคะ วันนี้กุ๊กจะพาทุกคนมาออกกำลังกายเบาๆนะคะ อาจจะฝึกในตอนเช้าๆ หรือว่าเป็นช่วงก่อนนอนก็ได้ ถ้าเวลาเราฝึกเช้าๆเนี่ยก็จะช่วยให้เรานะคะกระปรี้กระเปร่า อย่างเช่นบางคนตื่นมาเนี่ยจะรู้สึกว่าร่างกายไม่ค่อยสดชื่นนะคะ การได้ฝึกโยคะเบาๆ หรือการยืดกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะช่วยให้ร่างกายอะค่ะ active มากขึ้นนะคะ ส่วนถ้าเราเลือกที่จะฝึกก่อนนอน เราก็จะรู้สึกว่า ฝึกแล้วร่างกายเราผ่อนคลายนะคะ ก็จะทำให้เราหลับสบายมากขึ้น แล้วก็หลับลึกมากขึ้นค่ะ และที่กุ๊กฝึกอยู่นี่นะคะ ก็อยู่ที่ Khaoyai Art Museum นะคะ อยู่ที่เขาใหญ่นั่นเองก็คือบรรยากาศจะดีมากๆ กุ๊กก็เลยเลือกฝึกที่ข้างนอกนะคะ ถึงว่าอากาศจะร้อนนะคะ แต่ว่าก็เหมือนฝนจะตกเหมือนกัน มาค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฝึกกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาวอร์มกล้ามเนื้อกันแบบเบาๆก่อนนะคะ ยกแขนค่ะ ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นหายใจเข้า หายใจออกคลาย หายใจเข้า และหายใจออก อีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจเข้าขึ้น ค่ะ ค่อยๆยืดลำตัวหรือยืดหลังขึ้นไปให้มากที่สุดนะคะ เป็นการยืดหลังแล้วก็เพิ่มช่องว่างให้กับกระดูกสันหลังของเรา ค่ะ หายใจเข้าค่ะ ลดมือข้างขวา และเอนตัวช้าๆลงทางฝั่งขวา เอนตัวด้านข้างเพื่อยืดกล้ามเนื้อด้านข้าง ขึ้น หายใจเข้า และ เอนด้านซ้ายหายใจออก ค่ะ หายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้าและหายใจออกค่ะ หายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้าและหายใจออก ค่ะ หายใจเข้าให้ค่อยขยับตัวขึ้นมากางแขน หายใจออกบิดตัวไปทางด้านขวา มือซ้ายจับหัวเข่านะคะ ค่อยๆบิดตัวไปด้านหลังช้าๆ หลังตรง ผ่อนคลายหัวไหล่ทั้งสองข้างทิ้งลง หายใจเข้าหมุนกลับค่ะ แล้วหายใจออก วางมือขวาที่เข่าข้างซ้ายแล้วเปิดแขนซ้าย บิดตัวให้มากขึ้นนะคะ การที่เราได้บิดตัวก็จะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังของเราไปด้วย ค่ะ หายใจเข้าค่ะ ยกแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจออกให้ก้มศีรษะลงด้านหน้า ช้าๆ ลดมือลงวางที่พื้น ยืดหลังหรือยืดลำตัวให้มากที่สุด ผ่อนคลายหัวไหล่ค่ะ กดศีรษะลงให้ต่ำ อย่าให้สะโพกของเราลอยขึ้นมานะคะ ลงเท่าที่ได้นะ คลายกล้ามเนื้อหลัง คลายกล้ามเนื้อสะโพก หายใจเข้าค่ะ ยกลำตัวขึ้นมา และคลายหายใจออก ค่ะ ให้เราเหยียดแขนทั้งสองข้างมาข้างหน้าค่ะ กำมือทั้งสองข้างเลย ค่ะ เอาแขนข้างซ้ายนะคะ ล็อกไว้ด้านล่าง หายใจเข้า หายใจออกให้ดึงแขนขวาเข้าหาตัว แล้วหันหน้าไปทางฝั่งด้านขวาช้าๆ ท่านี้จะช่วยยืดหัวไหล่นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ลดอาการปวดไหล่นะคะ หรือใครที่เป็นออฟฟิศซินโดรมอะค่ะ ทำงานนั่งทำงานคอมพิวเตอร์นานๆ การได้คลายกล้ามเนื้อช่วงลำตัวช่วงบนเนี่ย ก็จะผ่อนคลายแล้วก็ช่วยให้เราหลับสบายมากขึ้น ค่ะ และคลาย เปลี่ยนข้างค่ะ เหยียดซ้ายขวาล็อก หายใจเข้า หายใจออกดึงไปทางขวา และหันหน้าไปทางฝั่งข้างซ้าย ค่ะ พยายามกดหัวไหล่ฝั่งซ้ายลง ค่ะ เราให้หางตาของเรามองไปทางด้านหลัง ผ่อนคลายนะคะ ค่ะ และคลาย ค่อยๆหมุนกลับ ค่ะ หมุนหัวไหล่นิดนึงนะคะ ไปข้างหลัง 3 รอบ แล้วก็หมุนมาข้างหน้า 3 รอบ 1 2 และ 3 ค่ะ ให้เราเหยียดแขนทั้งสองข้างตรงไปข้างหน้าเลยค่ะ ให้นิ้วชี้นิ้วโป้งของเราเนี่ยกดลงพื้น มือซ้ายอยู่ข้างบน มือขวาอยู่ด้านล่าง ประสานมือกัน หายใจเข้า หายใจออกดึงเข้ามาแล้วค่อยๆยืดช้าๆ ใครที่ตึงมากอาจจะยืดได้ไม่สุดแบบนี้นะคะ อาจจะทำได้แค่ประมาณนี้ ตึงแล้วก็ให้ค้างไว้ไม่ต้องฝืนเลยนะ เพราะถ้าฝืนอาจจะเจ็บข้อมือนะคะ ใครไหวยังไม่ตึงลองค่อยๆยืดออกไป โดยที่ไม่ปล่อยมือนะคะ มือยังกำเหมือนเดิม หลังตรง ผ่อนคลายหัวไหล่ ค่ะ และคลาย สลับข้างค่ะ ขวาบนซ้ายล่าง หายใจเข้า หายใจออกดึงเข้ามาแล้วค่อยๆยืดช้าๆ ผ่อนคลายหัวไหล่ทั้งสองข้างลง หายใจลึก และก็ออกยาวๆ ค่ะ และก็คลายนะคะ ค่อยๆหมุนกลับ ค่อยๆคลายมือค่ะ แล้วก็หมุนข้อมือของเรานิดนึงไปขวาและซ้ายสลับ ค่ะ ต่อไปเป็นการยืดหัวไหล่นะคะ เหมือนเดิม งอข้อศอก ซ้ายอยู่ข้างบน ขวาอยู่ข้างล่าง อันนี้เราซ้อนศอก1รอบนะคะ เอาหลังมือชนกัน แต่ถ้าได้ลองหมุนข้อมืออีกรอบหนึ่ง ฝ่ามือจะมาหากัน แต่อาจจะไม่ได้ติดกันนะคะ เหลื่อมกันนิดนึง ค่ะ กดหัวไหล่ลงหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆกดไหล่ลงช้าๆ ให้รู้สึกตึงที่หัวไหล่ส่วนด้านบนนะ กดข้อศอกเข้าหาท้อง ดันปลายนิ้วมือไปข้างหน้า โน้มตัวเล็กน้อยหรือโค้งสะบักของเราค่ะ ค่ะลักษณะนี้โค้งสะบักลงนิดนึงให้รู้สึกว่าช่วงไหล่ช่วงสะบักตรงนี้ของเรายืดนะคะบางทีเราตรงเลยมันก็จะอาจจะไม่โดนที่สะบักให้เราโค้งลงนิดนึงนะคะ แบบนี้ โค้งลงเล็กน้อย ค่ะและคลายสลับข้างเลยค่ะขวาบนซ้ายล่าง หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆกดศอกลงช้าๆแล้วก็โค้งสะบักเล็กน้อยนะคะ ผ่อนคลายไปด้วยเอาปลายนิ้วชี้ไปข้างหน้านิดนึง และก็ค้างไว้ รู้สึกไหมคะว่าเราจะพอเราโค้งเนี่ยสะบักเราจะรู้สึกยืดแล้วนะคะไม่ใช่แต่หัวไหล่อย่างเดียว ลองดูนะคะ ค่ะและก็คลายนะคะปล่อยมือทั้งสองข้างค่ะขยับหัวไหล่นะคะ ไปข้างหลังแล้วก็หมุนมาข้างหน้าค่ะ ค่ะทีนี้เรายืดต้นคอนิดนึงนะนั่งไขว้ขาเหมือนเดิมนะคะปล่อยมือขวาลงซ้ายยกขึ้น จับใบหูข้างขวาหายใจเข้า หายใจออกกดศีรษะลงช้าๆทางซ้าย ออกแรงไม่ต้องเยอะนะคะแต่ถ้าอยากให้เรารู้สึกตึงต้นคอด้านข้างมากๆให้เราทิ้งไหล่ข้างขวาลง ค่ะและคลายค่ะเปลี่ยนข้างสลับ ขวาจับหูฝั่งซ้ายกดหัวไหล่ซ้ายลงหายใจเข้า หายใจออกกดลงทางขวา แล้วก็กดไหล่ซ้ายลงการที่เราได้ยืดกล้ามเนื้อรอบๆช่วงคอของเรานะคะก็จะลดอาการปวดช่วงคออาการล้านะคะไหล่นะคะหรือคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะก็การยืดคอก็จะดีมากๆนะคะลดอาการปวดหัวไมเกรนด้วยเราก็จะรู้สึกว่าเราหลับสบายนะคะหรือใครตื่นมาเช้าๆรู้สึกปวดเมื่อยการได้ยืดอะค่ะก็จะทำให้เราบรรเทาอาการปวดได้ดีค่ะและก็คลายนะคะปล่อยมือลง ค่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนท่าเป็นตั้งเข่าท่าแมวนะคะขยับเข่าไปด้านหลังได้เลย วางมือใต้หัวไหล่วางเข่าใต้สะโพกค่ะ ปลายเท้าวางราบนะคะจริงๆกระดกปลายเท้าอย่างนี้กับอย่างนี้ต่างกันยังไงนะคะถ้าเราพอยต์เราก็จะได้ยืดกล้ามเนื้อตรงส่วนตรงนี้ไปด้วยนะคะเพราะคนที่ตึงเนี่ยบางทีอยู่ได้แค่นี้เองเนาะให้เขาค่อยๆทำค่อยๆกดเดี๋ยวมันจะค่อยๆลงไปเรื่อยๆค่ะคลายกล้ามเนื้อหลังหลังตรงยืดหลังเยอะๆหายใจเข้ากดหลังลงมองตรงไปทางข้างหน้า หายใจออกให้เราโค้งหลังขึ้นมาก้มศีรษะลงให้คางใกล้อก หายใจเข้ากดหลังลงมองตรงข้างหน้า หายใจออกโค้งหลังขึ้นช้าๆก้มศีรษะ ทำอีก4รอบนะคะ ท่านี้ก็จะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลัง ยืดหลังนะคะ หรือเป็นการเพิ่มช่องว่างให้กับกระดูกสันหลังของเรา เพราะ ในช่วงวัยนะคะยิ่งเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ ข้อต่อแต่ละข้อต่อนะคะ มันก็จะค่อยๆทรุดลงไปตามวัย ค่ะการที่เราได้ยืดหลังนะคะ และการบริหารไปด้วยก็จะช่วยเพิ่มสเปซค่ะให้กับหลังของเราลดการเป็นหลังคดนะคะหมอนรองกระดูก อีกรอบหนึ่งหายใจเข้า และหายใจออกค่ะโค้งหลังและก้ม และก็ผ่อนคลายนะคะกลับมาหลังตรงคลายนิดนึงค่ะวางสะโพกลงที่ส้นเท้านะคะก้มศีรษะแล้วก็หมุนข้อมือของเรานิดนึงก็คือผ่อนข้อมือก่อนเนาะก่อนที่เราจะไปทำ downward facing dog นะคะเพราะคนที่ฝึกใหม่ๆกล้ามเนื้อยังไม่แข็งแรงการที่วางมือกับพื้นเนี่ยวางนานเกินไปอาจจะทำให้เขาเจ็บข้อมือได้นะคะ มา จากนั้นกลับมาตั้งเข่าท่าแมวใหม่ กระดกปลายเท้าทั้งสองข้างขึ้นจิกเท้าได้เลยนะแบมือนะคะกระจายน้ำหนักมือดีๆ หายใจเข้า หายใจออกค่ะให้ยกเข่าแล้วกดส้นเท้าลงไป อย่าแบะปลายเท้าแบบนี้เพื่อให้ส้นเท้าติดนะคะอันนี้คือผิด ให้เราตั้งเท้าให้ตรง กดตรงๆค่ะ ถ้ากล้ามเนื้อเราตึงมันจะลงได้แค่นี้ไม่เป็นไรนะคะทำบ่อยๆเดี๋ยวมันจะกดลงได้เอง ให้กดสะบักหรือหัวไหล่ของเราลงไปค่ะมันเหมือนสามเหลี่ยมเลยอันนี้เรียกว่า downward facing dog นะคะ ก้ม ค่ะหายใจเข้าค่อยๆงอเข่า ค่ะก้าวเท้าข้างซ้ายมาหามือข้างหน้าเลยค่ะพอก้าวมาเสร็จวางเข่าข้างขวาลงที่พื้นนะคะปลายเท้าวางราบลงไปเลย ขยับตัวขึ้นมาตรงๆให้เราทิ้งก้นตรงนี้ลง นะคะ เข่าด้านหน้าจะไม่เลยข้อเท้าถ้าเลยแสดงว่าขาเราแคบไปให้เราเดินไปเรื่อยๆจนกว่าเข่าจะพอดีข้อเท้านะคะ พอเข่าพอดีข้อเท้าเนี่ยช่วงพับของเข่ามันจะน้อยลงนะคะมันก็จะลดอาการเจ็บเข่าถ้าลักษณะเนี้ยค่ะ น้ำหนักมันไปทิ่มเข่าเยอะนะคะอาจจะเจ็บเข่าได้ ขยับกดนะคะทิ้งสะโพกลง ค่ะ ปล่อยมือนะคะ อยู่ใกล้ๆตัวนี้แหละค่ะ ยืดอกนะคะ แหงนหน้าขึ้นช้าๆ พยายามอย่าแอนหลังล่างเยอะ ให้เราเก็บหน้าท้องของเรา เอนหลังเท่าที่ส่วนด้านหน้าเรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สบาย ไม่รู้สึกอัดหลังนะคะ ค่ะและคลาย ปล่อยมือลงค่ะ วางที่พื้นนะคะ กระดกปลายเท้าขึ้น ยกเข่าลอยขึ้นมา จากนั้นให้ขยับเท้าข้างขวาเนี่ยมาข้างหน้านิดเดียวช่วงเท้าเดียว หมุนหรือปิดส้นเท้าลงพื้นนะคะพีระมิดนะคะ ให้เรายืดขาซ้าย คนที่ตึงมากๆ มืออาจจะไม่ถึงพื้นให้วางที่หน้าแข้งค่ะ แล้วค่อยๆยืดขา พอเรายืดได้แล้ว ให้เราลดมือลงต่ำที่สุด โดยที่ขาเราไม่งอนะคะ ใคร balance ยากไม่ได้ หาหมอนหาบล็อกนะ มาประคองที่มือไว้นะคะ ค่ะ ใครวางมือที่พื้นได้ก้มศีรษะลงเลย ค่ะ ผ่อนคลายเป็นท่าพีระมิด คว่ำสะโพกค่ะ เหมือนเราเอาลำตัวเนี่ยมาแนบกับช่วงขา ถ้าตึงมากอาจจะแนบไม่ถึงนะคะ ไม่เป็นไรเอาเท่าที่ได้ เอาเท่าที่เรายืดแล้วไปไหว ค่ะ ค่ะ หายใจเข้า งอเข่านะคะ ค่ะ ทีนี้เดินเท้าขวามา ข้างหน้าเท้าชิดติดกันได้ชิดเลย เป็นท่า forward fold ค่ะ ก้มศีรษะลง มือไม่ถึงพื้นใช้หมอนหรือบล็อกก็ได้นะคะ ก้มลงไป หายใจลึกและก็ออกยาวๆ กล้ามเนื้อส่วนด้านหลังตึงนะคะ การที่เราได้ก้มศีรษะก็จะช่วยในเรื่องระบบการไหลเวียนของเลือดนะคะ กระตุ้นการทำงานของสมองของเรานะคะ ช่วยพอเรากระตุ้นการทำงานของสมองเนี่ย มันก็จะช่วยในเรื่องของความจำนะคะ สมาธิด้วยนะคะ เพราะเวลาเราฝึกเราต้องใช้สมาธิเนาะ ค่ะ พอมีสมาธิเราก็จะมีจิตใจที่ผ่อนคลายนะคะ ช่วยให้เราหลับสบาย ค่ะ หายใจเข้างอเข่าสองข้างลงนะคะ เป็นท่า chair pose ยกมือทั้งสองข้างขึ้นมา ใครกล้ามเนื้อขาไม่แข็งแรง ไม่จำเป็นต้องย่อเยอะ เอาแค่นี้ก็พอค่ะ แต่อย่าดันเข่าไปข้างหน้านะ อันนี้คือผิด ให้ดันก้นมาข้างหลังเหมือนเรานั่งเก้าอี้นะคะ นั่งเก้าอี้เลย ลักษณะเดียวกัน ใช้หน้าขาเกร็งไว้ พนมมือหายใจเข้า หายใจออกใช้ศอกข้างขวาค่ะ มาค้ำต้นขาข้างซ้าย และพนมมือ ใครศอกค้ำไม่ได้กอดเข่าได้เลย แล้วก็บิดตัวมองไหล่ข้างซ้าย อันนี้คือ option นะคะ ค่ะ ใครไหวศอกค้ำ พนมมือ ดึงมือชิดตัว บิดนะคะ ให้ตึงที่เอว ที่หลัง หายใจเข้า และออก ค่ะ และคลาย ปล่อยมือลง เหนื่อยนิดนึงนะ หายใจเข้า หายใจออกถอยซ้ายค่ะ ไปข้างหลัง วางเข่าซ้ายลงที่พื้นเลย ค่ะ กดสะโพก จำได้ไหมว่าท่าต้องเป็นยังไง เข่าจะต้องไม่เลยนะคะ เวลาเราทำโยคะทำหนึ่งข้างเนี่ย ทำแล้วให้เราจำด้วยค่ะ มันก็จะได้เพิ่มความจำด้วย พออีกข้างหนึ่งเราจำได้แล้ว เราก็จะรู้แล้วว่าเทคนิคมันคืออะไรนะคะ ค่ะ การที่เราเรียนโยคะเนี่ย มันเหมือนเราฝึกความจำไปด้วยเนาะ ฝึกว่า เอ๊ะ เขาทำข้างนี้แล้ว อีกข้างหนึ่งคืออะไรนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ยืดกล้ามเนื้อด้วยนะคะ กดสะโพกลง ยืดอกแหงนหน้าขึ้น หายใจลึกๆ ออกยาวๆ ค้างไว้นะคะ ใครไม่ไหวสามารถคลายท่าก่อนได้ แต่อย่าคลายนานเกินนะคะ ค่ะ ลดมือลงหายใจเข้า กระดกปลายเท้า ยกเข่า ขยับเท้าหนึ่งช่วงเท้า ปิดส้นเท้าเฉียง แล้วมายืดขาข้างขวาค่ะ สมมติว่ากุ๊กตึงมากๆนะคะ ไม่ไหว มือวางไม่ได้ ต้องขึ้นมานิดนึงก่อน ยืดขา แล้วก็ค่อยๆ ทิ้งตัวลงเท่าที่ได้ ลักษณะนี้นะ ค้างไว้นะคะ ศีรษะกดลงนะคะ ไม่แหงนไปข้างหน้านะ ค่ะ ก้มลงไปให้รู้สึกว่าหลังกับคอของเราเป็นเส้นตรง จะได้ไม่เมื่อยคอนะคะ ใครวางมือที่พื้นได้ไปเลยค่ะ ก้มศีรษะหรือวางที่หมอนก็ได้นะคะค่ะ และงอเข่าหายใจเข้า ดึงขาซ้ายมาค่ะ ชิดกับขาขวาเลยนะคะ ส้นเท้าชิด ปลายเท้าชิดนะคะ ยืดขาก่อนและก้มศีรษะลง ผ่อนคลายหัวไหล่ทั้งสองข้างนะคะ สบายๆ ขางอเข่า แชร์โพส ดันก้นไปข้างหลัง น้ำหนักลงส้นเท้ามากกว่าปลายเท้ายกแขนขึ้น เกร็งกล้ามเนื้อต้นขาไว้ค่ะ เป็นการบริหารกล้ามเนื้อรอบหัวเข่านะคะ ให้แข็งแรงมันก็จะช่วยพยุงหัวเข่าของเราเนาะ ค่ะ พนมมือหายใจเข้า หายใจออกใช้ศอกข้างซ้ายค้ำค่ะ และพนมมือ บิดตัวนะคะ ใครไม่ได้ให้กอดเข่านะ แล้วก็บิดตัวไปทางเดียวกับกุ๊กเลย ใครไหวศอกดันไว้ หมุนตัวเท่าที่เราไหวค่ะ หายใจลึกๆออกยาวๆ ค่ะและคลายเหนื่อยนิดนึงเหนื่อยนิดนึงนะคะ หายใจเข้า หายใจออกวางมือให้เต็มถอยขวา และถอยซ้าย เป็น downward เลยค่ะ กลับมา downward อีกรอบหนึ่งนะคะ ทิ้งส้นเท้าลงไป และก้มศีรษะลงหายใจลึก และออกยาว ค่ะวางหัวเข่าลงไปนะคะ ชายโพสกดสะโพกลง ศีรษะวาง ผ่อนคลายไหล่ผ่อนคลายมือนะคะ หมุนได้เลย และค่อยๆยกตัวขึ้นมาค่ะ นั่งบนส้นเท้านะคะ ค่ะ ปล่อยมือลงวางข้างๆแหงนหน้าขึ้นหายใจออกหลังไม่แอ่นนะคะ ม้วนก้นกบ เก็บหน้าท้องเข้ามานิดนึง ค่ะ และก็คลาย ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะนอนลงที่แมทนะคะ มาค่ะ ให้ทุกคนนอนลงเลย ค่ะ จากนั้นนะคะ เหยียดขาข้างซ้าย งอเข่าข้างขวาตรงนี้ เอาฝ่าเท้าไว้ตรงต้นขากางแขนออก หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ใช้มือซ้ายนะคะ ค่อยๆกดเข่าข้างขวาทิ้งลงด้านซ้าย และหันหน้าไปทางด้านตรงข้าม ค่อยๆออกแรงกดหัวเข่านะคะ กดสะบักฝั่งขวาลงพื้นให้มากๆ ค่ะ คลายกล้ามเนื้อนะคะ หลังนะคะ ลดอาการปวดหลังนะคะ ปวดสะโพกค่ะ และคลาย เปลี่ยนข้างนะคะ เหยียดขาขวางอขาซ้าย ค่ะ งอเข่าข้างซ้ายนะ กดต้นขาไว้เลย กางแขน หายใจเข้า หายใจออกมือขวาค่ะ กดเข่าทิ้งลงฝั่งขวา และหันหน้ามาทางฝั่งข้างซ้าย ค่ะ พยายามอย่าให้ไหล่ยกนะคะ กดไหล่ลง พยายามผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ ส่วนที่ตึงก็จะเป็นช่วงสะโพก ช่วงหลังนะคะ ตรงนี้ ตรงช่วงกล้ามเนื้อซี่โครงนะคะ ด้านข้าง ค่ะ และคลายหายใจเข้า หายใจออกเหยียดขาค่ะ ค่ะ กอดเข่าทั้งสองข้างนะคะ ดึงขึ้นมา กอดเลย หายใจเข้า หายใจออกยกศีรษะขึ้น แนบชิดหัวเข่าเลยค่ะ และค่อยๆคลายนะคะ เหยียดขา ลดมือลง ขยับขากว้าง พักสักครู่หนึ่งนะคะ ใครที่ฝึกเช้าๆ พักศพสักประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วก็ค่อยไปอาบน้ำนะคะ หรือถ้ายังรู้สึกเหนื่อยอยู่นะคะ อาจจะพักสัก 10 หรือ 15 นาทีก็ได้นะคะ แล้วค่อยไปอาบน้ำให้รู้สึกสดชื่นนะคะ หรือถ้าใครฝึกก่อนนอนนะคะ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ร่างกายสดชื่นก็มาฝึกโยคะเบาๆนะคะ